สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงของปี 2566 อ่านดวงล่วงหน้าของเดือนมกราคม 2566 นะคะอาจารย์ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะคะแล้วก็ถือโอกาสอวยพรนะคะให้ท่านผู้ชมทุกท่านและก็ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองโชคลาภนะคะร่ำรวย เงินล้านล้านกันนะคะหรือว่าได้รับความรักที่สมบูรณ์มีความสุขในชีวิตรักชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบกันทุกคนเลยนะคะค่ะเรามาเริ่มต้นการอ่านดวงในปี 2566 เดือนมกราคม 2566 นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นดวงภาพรวมในเรื่องของการงานการเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะว่า เดือนมกราคมดวงท่านจะปังแค่ไหนเป็นอย่างไรมั่งนะคะ ขอให้ไพ่เปิดดวงของชาว ราศีเมษสิงห์ธนูชาวธาตุไฟนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่นะคะ เราจะเลือกมาทั้งหมด12ใบ ไพ่ The Tower 5ไม้เท้า 2เหรียญ King เหรียญ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะคะราชินีดาบ อัศวินดาบ Knight of Wands Six of Swords 8ดาบนะคะ Eight of Swords Page of Swords เด็กถือดาบแล้วก็ตำแหน่งสรุปนะคะได้ไพ่2ไม้เท้านะคะ ค่ะเราก็มาประเมินเดือนมกราคมดวงชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรนะคะแน่นอนค่ะมีไพ่ center ขึ้นไพ่ Tower นะคะแล้วก็ ไพ่อีกตัวหนึ่งที่บ่งบอกเป็นตัวท่านเพราะอาจารย์วางไพ่แบบ โหราศาสตร์แล้วก็ Celtic Cross ควบกันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ Tower กับ ราชินีดาบเนี่ยแน่นอนชาวธาตุไฟกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆของชีวิตเลยนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรที่มันติดมานานอะติดจากปีที่แล้วก็ได้ไพ่8ดาบถ้ามองไปนะคะเดือนนี้ไพ่ใบนี้จะเป็นเดือนธันวาคมของปี65ที่ผ่านมานะคะท่านอาจจะเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่ไม่สามารถตัดสินใจ ที่จะปลดล็อกตัวเองได้นะแต่มาเดือนมกราคมเนี่ยนะคะไพ่ Queen of Swords เนี่ยท่านมั่นอกมั่นใจท่านมีทางออกค่ะไพ่2เหรียญเข้ามาขยายนะคะเป็นการแบบเขาเรียกว่ามีใครบางคนเข้ามาให้โอกาสท่านก็ได้นะคะไพ่มีคนสองคน เหมือนติดต่อกันพูดคุยกันในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ในเรื่อง หลายๆเรื่องเข้ามาทำให้ท่านเห็นโอกาสดีๆนะคะไพ่พื้นฐานเป็น Page of Pentacles นะคะเราจะเห็นเลยว่ามีสายรุ้งพาดผ่านขอบฟ้ามีนางฟ้านะ ตัวนี้น้อยนะคะกลางปีกบินอยู่เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าให้พรให้ โชคลาภให้สิ่งดีๆนำสิ่งดีๆพลังชี่ดีๆเข้าสู่ตัวชาวธาตุไฟนะคะเป็นภาพเด็กถือเหรียญแบบ มีความสุขอะยิ้มแบบมีความสุขแสดงว่าท่านจะต้องได้อะไรใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตท่านสดใส ร่าเริงเหมือนไพ่ใบนี้แหละค่ะนะคะอาจารย์มองเห็นแบบนั้นเลยนะคะในความ ก้าวหน้าเติบโตในเดือนมกราคมในเรื่องของการงานของท่านเนี่ยต้องบอกว่าปังมากๆเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจริงๆนะคะในเรื่องของงานนะคะ เพราะตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งการงานแล้วก็เป็นไพ่พื้นฐานนั่นเองอาจารย์ก็เลยพูดในเรื่องของงานก่อนนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้บางท่านนะคะอาจจะมีการโยกย้ายงานเลยก็มีนะคะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ไปทำงานทางไกลนะคะสองไม้เท้า ต่างถิ่นต่างแดนบางท่านไปประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือไปประเทศไหนก็ได้นะบางท่านไปทำงานทางไกล ไปทำจังหวัดอื่นหรือประเทศอื่นๆซึ่งงานที่เข้ามาเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์ที่เข้ามาเยอะขึ้นเงินไหลเข้ามือท่านเยอะขึ้นนั่นเองในเดือนมกราคมนะคะถ้าพูดเรื่องของการเงินตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งการเงินนะคะไพ่สองเหรียญชุดนี้ไม่ได้เสียนะคะเป็นภาพของการเหรียญอยู่ในมือเรานะคะ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเข้ามาทั้งสองทางนะคะมันจะแก้ปัญหาต่างๆของท่านได้อย่างแน่นอนนะใครก็ตามที่มีหนี้มีสินมีภาระนะคะไพ่แปดดาบ ที่ก่อหนี้ก่อสินมาก็มีตั้งแต่ปีที่แล้วละนะคะเพราะฉะนั้นมาปีนี้ท่านจะต้องจัดการมันค่ะให้มันออกไปเลย Tower ก็คือภาระหนี้สินตัดจบตัดปัญหามีเงินใช้หนี้มีเงินที่จะงอกเงยขึ้นมาอีกนะคะ King Pentacle เงินใหม่ที่จะเข้ามาในมือท่านนะคะ อัศวินไม้เงินใหม่ราชาเหรียญเงินก้อนใหญ่ๆที่จะเข้ามานะในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ในเดือนมกราคมปีใหม่เนี่ย นะคะมันเยอะจริงๆนะมันเยอะขึ้นมากกว่าแบบ เห็นเป็นกอบเป็นกำอะเห็นความเติบโตของชีวิตของชาวธาตุไฟจริงๆนะคะว่ามันเป็นไปในทางบวกมากๆเลยในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์และเรื่อง ของเงินงานนี่ถือว่าดีมากๆนะคะแล้วเรามาดูในเรื่องของ ความรักบ้างนะคะ แน่นอนแหละค่ะไพ่ The Tower ขึ้นมาเนี่ยความรักอาจจะเป็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งความ ขัดแย้งนะคะขัดแย้งเพราะอะไรเพราะท่านต้องการ มีจุดยืน มีความรักที่มันมั่นคงจริงๆอะไรประมาณนี้ใครก็ตามนะคะที่คบหากันมานานนะคะ ไพ่8ดาบ5ไม้เท้า มันไม่ ไปไหนมาไหนอ่ะมันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นแต่เดือนมกราคมปี66มันไม่ใช่แล้ว ชาวธาตุไฟไม่ต้องการความรักที่ไม่มีสถานะ นะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องการที่จะต้อง1 control ได้ควบคุมได้ ไพ่ตำแหน่งพันธุนะคะเป็น6ดาบไพ่วันนี้พันธุแปลว่าบ้านที่อยู่อาศัยหรือแปลว่าความมั่นคงในชีวิตของท่านถ้าเป็นความรักเห็นไหมคะว่าชายคนนี้เขาสามารถ จับปลาวาฬ นะหรือ ปลาโลมา อะไรสักอย่างนะอาจารย์มองไม่ค่อยออกเหมือนกัน ถือว่าเป็นการ ได้อะของเชือกจับปลาได้ตัวเป็นๆเลยถ้าแปลความรักก็แปลว่าชาวธาตุไฟสามารถที่จะเหมือนกับ พัฒนาความสัมพันธ์กับความรักที่มันไม่ชัดเจนในปีที่ผ่านมาปีนี้มันต้องชัดเจน มันต้องชัดเจนท่านต้องได้เขามาครอบครองอย่างเงี้ยเขาจะต้องเหมือนอยู่กับท่าน แล้วอ่ะไม่ทิ้งห่างไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะในเรื่องของความรักอาจารย์มองดีนะคะเพราะตำแหน่งความรักจริงๆก็คือไพ่ King Pentacle นะฮะชาวธาตุไฟหญิงท่านจะเจอคู่ที่แบบถูกใจนะคะแม้ว่าถ้าเป็นคนที่คบหากันมานานหรือคุยกันมานานที่เหมือนจะเลิกกันด้วยซ้ำเหมือนจะไปกันไม่รอดด้วยซ้ำแต่แล้วปีนี้มันไม่ใช่แล้วไงมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วไงนะอะไรที่มัน อึดอัดอะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมันต้องจูนเข้าหากันแล้วการ balance การปรับนะคะไพ่สองเหรียญ ท่านก็สามารถที่จะเหมือนกับไปต่อด้วยกันแล้วก็ยอมซึ่งกันและกันก็ได้เขายอมเป็นทาสของท่านก็ได้นะเพราะเป็นภาพคนที่สามารถจับ ปลาวาฬเนี่ยได้นะฮะเขายอมที่จะให้ท่านแบบ สั่งการได้อะยังไงก็ได้นะฮะท่านก็เหมือนเป็นคู่กันแล้วล่ะแบบนี้ ปีนี้จะเป็นคู่บุญละไม่มีคู่กรรมเข้ามาเกี่ยวข้องละ กรรมใน ปีที่แล้วมันจบแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่นะทีนี้ถ้าสำหรับคนโสดเนี่ยในปี256มกราคมเนี่ย ในตำแหน่งบุตตะนะคะเป็น5ไม้เท้านะคะจะมีคนเข้ามาเป็นช้อยนะเข้ามาหาท่านอ่ะหลายคนก็ได้เห็นแน่นอนนะ5คนนะอาจารย์แปลจากหน้าไพ่นะ ดาหน้าเข้ามา5คนเป็นช้อยให้ท่านต้องเลือกอ่ะแล้วท่านจะเลือกใครอะไรอ่ะนะคะคนโสดมีคนเข้ามาให้ความสนใจนะคะมีคนเข้ามาพูดคุยอาจจะเจอกันเพราะเรื่องของงานก็ได้นะคะเรื่องการสื่อสารหรือ พวกโซเชียลนี่ก็เป็นไปได้นะคะและก็เหมือนท่านก็เหมือนกับ คนโสดนี่อาจจะผ่านความเจ็บปวดมาก่อนแหละแต่ปีนี้นะอาจารย์มองชาวธาตุไฟจะให้โอกาสตัวเองนะไพ่ Page Pentacle Page of Swords ให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้ในการเปิดใจมากขึ้น พบลาภะเป็นอัศวินดาบลาภะก็แปลความรักปัตตนิก็แปลความรักแสดงว่าทั้งคนโสดและคนมีคู่นะเดือนมกราคมชาวธาตุไฟท่านจะต้องได้ใครสักคน มาเป็นคู่แท้คู่ที่จะ ไปด้วยกันบนเส้นทางของ Family ครอบครัวได้อาจารย์มองประมาณนั้นนะแล้วไพ่ชุดนี้สวยนะคะไพ่ King Pentacle อ่ะ เหมือน Lord of the Ring เลยเนาะ <laughs> มีแหวนนะมีแหวนอยู่ที่มือเปล่งประกายเลยอ่ะคนคนนี้อาจจะมอบแหวนแทนใจอ่ะให้คุณก็ได้นะไม่ว่าจะคนโสดหรือคนมีคู่แหละรู้เลยว่าคนนี้เขาโอเคแล้วเขาแบบ ถ้าทางเขามีความสุขถ้าอาจารย์มองจากหน้าไพ่เขามีความสุขที่จะมีท่านต่อไปนะใครที่คบหากันมานานยืนเคียงข้างกันนะคะ ยืนเคียงข้างกันไปต่อกันแบบสง่าผ่าเผยแบบคนรู้ใจอะไรประมาณนี้นะคะก็ไม่ว่าจะความรักแบบไหนก็ตามหญิงหญิงชายชายหรือหญิงชาย ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะสามารถแปลความรักเป็นเชิงเพศที่สามได้ด้วยนะในหน้าไพ่นะคะเพราะเป็นภาพ แบบนั้นได้ด้วยนะคะแต่แน่นอนอะความรักดีการเงินเด่นหน้าที่การงาน ก็ดีมากๆนะคะก็จะแปลอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าเห็นไพ่ Tower เป็นไพ่ที่เสียเสมอไปนะคะมันยังมีข้อดีเกิดขึ้นแล้วก็ พลังงานแห่งโชคลาภของท่านเนี่ย เป็นไพ่ อัศวินดาบเดือนมกราคมนะคะชาวธาตุไฟท่านมีโอกาสได้เลขโชคลาภจากพลังงานเลขทะเบียนรถของท่านนะ เลขทะเบียนรถของท่านเนี่ยให้โชคลาภกับท่านได้นะคะพลังงานที่อาจารย์เห็นไพ่พลังงานโชคลาภของท่านนะคะ ในตำแหน่งลาภะ ตำแหน่งกระดุมพระสุภะ นะคะอาจารย์เห็นเป็นไพ่2216นะคะพลังงานเลขโชคลาภของชาวธาตุไฟนี้ ปี 2566 เดือนมกราคมนะคะก็จะเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ อาจารย์พูดถึงตำแหน่งของผู้ใหญ่อีกครั้งนะคะในตำแหน่งสุภะเนี่ยแปลว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองการเติบโตนะคะแน่นอนเลยค่ะไพ่ Page of Swords เนี่ยท่านจะต้องเหมือนกับเปลี่ยนจากถ้าท่านอยู่ในระดับล่างท่านจะปรับตัวเองขึ้นไปในระดับที่ สูงขึ้นก็คือเป็นหัวหน้าเขาหรือเป็น เจ้าของธุรกิจก็ได้ปี 2566 มกราคมชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางท่านมีโอกาสที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆก็ได้นอกจากบอกว่าเริ่มงานใหม่บางท่านก็เริ่มธุรกิจใหม่ๆและมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเก่าก็ได้นะคะห้าไม้กับ Page of Swords นะคะถ้าท่านออกจากงานที่ทำงานเดิมอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าถึงจะออกไปแต่เจ้านายเดิมหัวหน้าเดิมก็ยังเหมือนกับให้การสนับสนุนมีคำแนะนำดีๆให้ท่าน เขาก็ยังดีกับท่านแม้ว่าท่านจะออกมาแล้วก็ตามนั่นคือสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะ สำหรับชาวธาตุไฟในเรื่องของ การให้การได้รับการสนับสนุน นะคะการขอโอกาสจากใครใครเขาก็ให้โอกาสท่านนั่นเองในภพคำว่ากรรมะเป็น Page Pentacle นะคะไม่ว่าท่านจะเริ่มลงทุนธุรกิจอะไรของท่านก็แล้วแต่นะคะชาวธาตุไฟท่านได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนฝูงนะคะท่านก็ยังได้อยู่ลาภะโดยเฉพาะเพื่อนสนิทนะเพื่อนห่างๆ จะไม่ใช่นะต้องเป็นเพื่อนสนิทเท่านั้นในภพคำว่าลาภะเพราะฉะนั้นมีโอกาสเข้ามาดีๆสำหรับท่านและท่านก็สามารถที่จะรับโอกาสนั้นแล้วไปมุ่งมั่นไป ทำตามเป้าหมายของท่านได้นั่นเองนะคะ ในตำแหน่งครอบครัวพันธุท่านก็ รักใคร่กันดีกลมเกลียวนะคะไม่แตกความสามัคคีแน่นอนไพ่หกดาบนะเป็นคนสองคนที่เหมือนกับ ไม่ใช่คนสองคนเห็นเป็นคนกับ เป็นภาพคนกับปลานะคะ อยู่ด้วยกันน่ะแปลว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นครอบครัวก็รักใคร่กันดีนั่นเองนะคะแต่ตำแหน่งที่จะระวังนะคะให้ระวังเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพอาจจะเป็นปัญหากระเพาะลำไส้สายตาไม่ดีอันนี้ต้องตรวจเช็คนิดหนึ่งนะคะโอเคเรามาเจาะเพิ่มอีกครั้งนะคะเรามาเจาะ ในเรื่องราวของการงานการเงินความรักอีกครั้งนะคะ อาจารย์จะเจาะในเรื่องของการงานในเดือนมกราคมอีกครั้งของชาวธาตุไฟนะคะ การงานนะคะแน่นอนมีไพ่เดทออกมาจริงๆบางท่านต้องมีการเปลี่ยนจริงๆค่ะอยู่ในจุดเดิมไม่ได้ยิ่งมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาต้องมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลใจนะบางท่านที่มีโอกาสเข้ามาแล้วก็ยึกยักอยู่อ่ะเฮ้ยจะเปลี่ยนงานดีไหมไอ้ตรงเนี้ยดีจริงหรือเปล่าเนี่ยไพ่บอกว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยดีจริงแน่นอนตรงเนี้ยท่านเริ่มต้นได้เด็กถือถ้วยท่านมีโอกาสอย่าลังเลนะคะไพ่ก็ยังบอกว่าท่านลังเลอยู่บางท่านเนาะ 2 เหรียญเนี่ยแล้วก็4ถ้วยมีคนยื่นโอกาสให้ท่านจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสนี้ในเรื่องงานนะคะใครก็ตามมกราคมมีคนยื่นโอกาสมีคนเสนออะไรให้รับโอกาสนั้นอย่านั่งแบบเพิกเฉยแบบนี้นะคะเพราะสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์ทำให้ท่าน มีสถานะทางสังคมสูงขึ้นมีเงินเก็บเงินออมนะคะมีเงินเข้ามือเยอะขึ้นแน่นอนนะคะในเรื่อง ของงานเนี่ยนะคะงานตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้อาจารย์ก็เลยพูดควบกันไปเลยนะในเรื่องของเงินเนี่ยแสดงว่าการเงินท่านเนี่ยจะต้องดีขึ้นจากงานตรงนี้แน่นอนนะคะขอเพิ่มในเรื่องเงินอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นนะใครก็ตามที่ลังเลอยู่จงรับโอกาสนั้นทันทีนะคะหรือบางท่านนะมองอีกอันนึงนะอาจจะแปลว่าท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมท่านเปลี่ยนตำแหน่งค่ะเปลี่ยนตำแหน่งไปกินตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นนะเพราะไพ่เดทนี่แหละคือการเปลี่ยนแปลง การเงินล่ะการเงินของท่านเป็นอย่างไรนะคะใบนี้ออกมาอาจารย์เลือกไปเลยนะ The Empress การเงินในเดือนมกราคมของชาวธาตุไฟ อัศวินไม้ไพ่สี่ดาบ เด็กถือไม้แล้วก็ ราชาถ้วยค่ะ การเงินต้องปังขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ The Empress เนี่ยเป็นไพ่จักรพรรดินีและเป็นไพ่สัญลักษณ์ของดาววีนัสหรือดาวพระศุกร์ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวของการเงินความรักนะ ถ้าเน้นการเงินก็คือแปลว่าเงินก้อนใหญ่ละค่ะไพ่จักรพรรดินีเงินก้อนใหญ่ไหลเข้ามือท่านสามารถที่จะหารายได้ได้เยอะขึ้นเป็นกอบเป็นกำจนบางท่านซื้อรถป้ายแดงก็มีนะ การเงินจะมีประมาณนั้นแต่มีไพ่สี่ดาบเข้ามานี่ก็อาจจะเป็นเกณฑ์แบบเอาไปใช้จ่ายในแง่ของการ ดูแลสุขภาพนะคะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบเสริมความงามนะไพ่ดาวพระศุกร์นี่ส่วนมากเป็นเรื่องของความงามนะเป็นเรื่องของความสวยงามบางคนไปเสริมความงามแบบนั้นก็มีเป็นคือสุขภาพมันไม่ได้ไพ่อะไรแรงไงคะอาจจะมีเงิน กับการไปจ่ายตรงจุดนั้นก็ได้หรือแปลว่าซื้อรถก็ได้ด้วยนะคะเสียเงินไปการซื้อรถค่ะเนี่ย มีเงินเข้ามาแต่ท่านยังมีเกณฑ์จ่ายออกแบบนี้หรือถ้าแก้ดวงในแง่ของการจ่ายเงินออกไปนั่นแหละค่ะทำตามไพ่ บางท่านไปเสริมความงามหรือบางท่านไปซื้อรถ ถ้าบางท่านนะกรณีเพจออฟวานมันเงินยังไม่พอที่จะซื้อแบบเงินสดท่านผ่อนได้ค่ะไพ่แบบนี้ผ่อนได้แน่นอนผ่านเครดิตดีนะคะในความหมายราชาถ้วยรับรองว่าท่านจะไม่เฮ้ยผ่อนรถผ่อนบ้านก็ได้นะคะ จะช็อตไหมจะ เราจะไปตลอดรอดฝั่งไหมกับภาระหนี้สินที่จะก่อใหม่ใน เดือนมกราคมอาจารย์บอกชิวๆมากเลยค่ะ ท่านทำได้ค่ะรับรองโอกาสมันจะเข้ามาตลอดในเรื่อง ของงานนะในเรื่องของงานเมื่อโอกาสในเรื่องงานเข้ามาตลอดเงินมันก็ต้องเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นท่านไม่ ไม่เป็นปัญหาสวนกระแสค่ะแบบนี้ชาวธาตุไฟสวนกระแสนะคะแค่เห็นผลไม้ที่เต็มต้นเนี่ยเห็นไหมฮะมันคืองอกเงยมันมีรายได้ งอกเงยเพิ่มพูนไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เรามาดูด้าน <coughs> ขอประทานโทษค่ะ <coughs> เรามาดูในเรื่องของความรักคนมีคู่ก่อน คนมีคู่ใน เดือนมกราคมชาวธาตุไฟ ความรักของท่านเป็นอย่างไรคนมีคู่นะคะเป็นไพ่สามเหรียญ Queen of Wands ราชินีถ้วย ไพ่พระสังฆราช สวยงามสี่ไม้เท้าคนมีคู่ท่านมั่นคงเป็นคู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมีแต่ชาติปางก่อนก็ได้นะเป็นคู่ที่จะ เสริมส่งกันมากๆนะคนมีคู่เนาะ ไม่ว่าจะอะไรตอนปีนี้นะคะเดือนมกราคมปีใหม่เนี้ย66เนี่ยบอกเลยความรักสนับสนุนส่งเสริมกันมากท่านอยากได้อะไร นะคะบ้านรถที่ดินก็เหมือนคนรักจะ support ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเป็นอย่างดีเลยนะคะความรักดี แต่ถ้าใครคบกันมาสักพักแล้วตกลงแล้วเดือนมกราคมจะเป็นไงก็มีการพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานได้ ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจริงๆแต่ถ้าใครใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานแล้วอาจจะมีแผนมีบุตรด้วยกันก็ได้นะคะเป็นความรักที่มีความสุขมากมายสำหรับชาวธาตุไฟค่ะ ขอคนโสดชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เดือนมกราคมท่านเป็นอย่างไรมั่ง เป็นไพ่สี่เหรียญ ราชาไม้สามดาบ Emperor อัศวินถ้วยดีมากเลยค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟนะสี่เหรียญเนี่ยแน่นอนแหละท่านก็เป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังไม่ค่อยเปิดใจกับใครง่ายๆก็ได้หรือคนที่เข้ามาจะต้องสมบูรณ์แบบนะ เงินฐานะความเป็นอยู่หน้าที่การงานคือท่านมองคนที่ความมั่นคงไม่ใช่มองบูชาความรักนะ ท่านมองที่ ความสมบูรณ์แบบในเรื่องของ รายได้ความมั่นคงนะคะ จะต้องตอบโจทย์ตรงจุดนี้ด้วยนะคะชาวธาตุไฟถึงจะเลือกนะ สำหรับคนโสดนะคะเพราะว่าท่านอาจจะเคยเจ็บปวดมาเนาะสามดาบในเรื่องในอดีตนะคะแต่เดือนมกราคมเนี่ยท่านจะเจอคนเข้ามาที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ ความรักที่สมบูรณ์แบบอาจารย์มองนั้นทำไมต้องบอกอย่างนั้นนะคะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายมันดีนะคะเป็นไพ่ The Emperor กับ ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ The Emperor เนี่ยแล้วก็มีราชาไม้นะคะถ้า ท่านเป็นหญิงชาวธาตุไฟท่านจะเจอผู้ชายอาจจะเป็นชาว ราศีเมษหรือชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะคิงไม้ Emperor หรือชาวธาตุน้ำก็ได้ชาวธาตุดินก็ได้ นะเสี่เหรียญ อัศวินถ้วยอาจจะเป็นคนทางไกลไม่ว่าคนละจังหวัดคนละประเทศเข้ามาแต่คนนี้สง่าผ่าเผยแล้วดูดีโปรไฟล์ดีมาก smart เท่อะไรประมาณนี้ถูกใจ คนโสดชาวธาตุไฟนะถูกใจมาก และพัฒนากันแบบรวดเร็วนะ อาจจะมีเกณฑ์นัดกันเจอกันไปเที่ยวด้วยกันแบบนั้นเกิดขึ้นได้เลยสำหรับคนโสดนะคะหรือถ้าท่านเป็นชายท่านก็ต้องแปลมุมกลับนะอาจารย์ไม่ได้ดูดวงให้เพศหญิงอย่างเดียว เพศชายเพศที่3ก็ดูได้ทั้งหมดนะคะว่าคนโสดจะมีเกณฑ์คนเข้ามา และเปิดใจกันเร็วนะเรียนรู้กันเร็วแล้วก็อาจมีเกณฑ์ถ้าอยู่ไกลกันก็มีเกณฑ์นัดเจอกันได้เจอกันในเดือนมกราคมสานสัมพันธ์แบบรวดเร็วมีความสุขนั่นเองนะคะนี่ก็คือไพ่ ประจำเดือนมกราคม 2566 สำหรับชาวธาตุไฟนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ